สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับพี่จูนนะคะ วันนี้นะคะ พี่จูนหายไปหลายวันนะคะ เพราะว่าพี่จูนป่วยค่ะทุกคนนี่นะคะ ป่วยตอนแรกพี่จูนเขาเข้าใจว่าตัวเองเป็นหวัดนะคะ ก็ไปทำงานปกติ เพราะว่างานของพี่จูนเนี่ยมันจะเกี่ยวกับลูกค้าชาวต่างชาติโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าเจ้านายของพี่จูนเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ดังนั้นลูกค้าก็จะเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์เยอรมัน และก็ฝรั่งเศส ส่วนมากจะมีแต่ฝรั่ง คนไทยจะไม่ค่อยมีนะคะ มีแต่พนักงาน ทีนี้พี่จูนก็ไม่คิดว่าชาวต่างชาตินะคะ เขาจะนำเชื้อโรคนะคะ เชื้อไวรัส 19 นี่แหละค่ะ มานะคะ ติดพี่จูนนะคะ ตอนแรกที่พี่จูนได้รับเชื้อนะคะ ก็พี่จูนไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นโควิด-19 นะคะ พี่จูนก็คิดว่าตัวเองเป็นหวัดนะคะ เป็นหวัดธรรมดา เพราะว่ามันตัวร้อนนะคะ ตัวร้อนแล้วก็ ตัวร้อนอย่างเดียวนะคะ มีแค่อาการตัวร้อนไม่มีอาการแทรกซึมเลยนะคะ วันแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองตัวร้อนปุ๊บ พี่จูนก็ไปซื้อยาทิฟฟี่มากินเลยค่ะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะทำงานนะคะ ทีนี้พอไปกินพอวันที่2นะคะ วันที่2ขึ้นมา พี่จูนก็กินทิฟฟี่อยู่ประมาณ2วันนะคะ ก็ มีอาการไข้นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าตัวร้อนจัดบวกกับอากาศร้อนจัดพี่จูนเป็นภูมิแพ้เป็นทุนอยู่แล้วนะคะ ก็เลยทำให้คิดว่าตัวเองแพ้อากาศ พี่จูนแพ้อากาศรุนแรงมาก ก็เลยคิดว่าตัวเองก็ต้องแพ้อากาศนะคะ ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นโควิดอีกนั่นแหละค่ะ ก็มาเถียงกับเจ้านายอีกนั่นแหละค่ะว่า ฉันไม่ได้เป็น เธอนี่บ้า เธอนี่พูดมากนะ ก็คือว่าฉันแพ้อากาศนะคะ คือฉันเป็นโรคภูมิแพ้ ฉันเป็นคนแพ้อากาศทีนี้ก็พอมาฉุกใจขึ้นมาคิด เจ้านายเขาก็หวังดีนะคะ เขาก็มีความรู้สึกว่าให้เราตรวจนะคะ แล้วก็เขาจะได้สบายใจว่าเขาไม่ติดด้วยนะคะ คือคนบริเวณรอบๆนะคะ ทีนี้ พี่จูนก็เลยเอาซื้อโควิดเทสนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะทุกคน สั่งซื้อมาได้จากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ราคา 65 บาทค่ะ ทุกคน แล้วก็ test นะคะ ก็มันจะมีใบ test ออกมานะคะ เดี๋ยวพี่จูนแกะออกมานะคะ ว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้าง นี่นะคะทุกคน มันจะเป็นแบบนี้นะคะ คือบอกรายละเอียดเราหมดทุกอย่างเลยนะคะ บอกรายละเอียดหมดเลยว่า จะขึ้นกี่ขีดกี่ขีดต้องทำยังไงบ้างนะคะ ต้อง เอาน้ำยามาใส่ตัวไหนอะไรยังไงนะคะ มีวิธีบอกหมดเลย แล้วก็ผลที่ ได้มาก็คือพี่จูนขึ้น2ขีดนะคะทุกคนดูเนี่ยนะคะ อาจจะแบบ คือ2ขีดนะคะ ถ้าเป็นขีดสีม่วงตัวเดียว แล้วก็ไม่วิ่งไปขีดที่2นะคะ คือพี่จูนไม่ได้ติดค่ะ แต่นี่ก็คือของพี่จูนนะคะ ขึ้นมา2ขีดเป้งๆทีเดียวเลยนะคะ นี่คือว่าผลการตรวจของตัวเองนะคะ พี่จูนไม่ไปโรงพยาบาล เพราะว่าโรงพยาบาลนะคะ เป็นศูนย์รวมเชื้อค่ะ ทุกอย่างที่เขา เอามาทำเกี่ยวกับตัวเรานะคะ แม้กระทั่งเข็มฉีดยงเข็มฉีดยาผ่านคนอื่นมาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นพี่จูนก็ดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะ ยาที่พี่จูนมีอยู่ที่บ้านนะคะ ก็จูนก็จะมีพวกยาเกี่ยวกับฟ้าทลายโจรนะคะ สั่งมาเยอะๆเลยนะคะ ฟ้าทลายโจรนะคะ ยาแก้เจ็บคอที่มีส่วนผสมของฟ้าทลายโจรและมะขามป้อมค่ะ แล้วก็เป็นยาแก้ลดไข้นะคะ เป็นพวกไทเลนอลหรือพวกทิฟฟี่ หรือว่าเป็นเบนด้า500 หรือว่าอะไรแล้วแต่นะคะ ทุกคน ก็คือซื้อมาไว้เนี่ยค่ะ ทิฟฟี่นะคะ แล้วก็จะเป็นยา นี่ด้วยค่ะ เป็นยาแก้ปวดเนื้อปวดตัวนะคะ ทุกคน ซื้อมาไว้กับตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเอง สังเกตอาการของตัวเองดูนะคะว่าเป็นยังไง ทีนี้อาการของพี่จูนนี่ย่างเข้าวันที่4แล้วนะคะ วันแรกตัวร้อน ตัวร้อน ตัวร้อนมาก บวกกับอากาศร้อน วันที่2นะคะ ก็ยังตัวร้อนมากอยู่เช่นเคย เวลาเข้าห้องน้ำนี่ฉี่ออกมาเหมือนน้ำต้มเดือดๆเลยค่ะ ฉี่ออกมานี่แบบจะร้อนมาก จนมีความรู้สึกว่าโอ้โห เป็นอะไรมากไหมเนี่ย ก็รู้สึกว่าต้องไปโรงพยาบาล ตอนแรกฉุกใจคิดขึ้นมานะคะ แต่ทีนี้โทรหาพี่นะคะ พี่เขาก็จะบอกว่าโทรหาพี่สาวนะคะ พี่สาวบอกว่าให้จัดการตัวเองอยู่ที่บ้าน อย่าเอาตัวเราเองไปปะปนกับกลุ่มคนที่ในโรงพยาบาลนะคะ ทำให้พี่จูนดีขึ้นนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ เป็นวันที่4แล้วนะคะ วันที่4 พี่จูนก็มีอาการเจ็บคอนิดหน่อยนะคะ กลางคืนก็ยังนอนหลับสบายนะคะ ไม่มีอาการอะไรเยอะมากมายนะคะ ไอก็ไอนิดหน่อยนะคะ เวลาไอก็จิบนะคะ จิบ ยาแก้ไอนะคะ จิบยาแก้ไอที่มีส่วนผสมของฟ้าทลายโจรนะคะ ไอนะคะ แล้วเวลาทานก็ทานแต่ทานน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่านี่ทานเป็นลิตรๆเลยค่ะ ทานเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนพี่จูนที่เป็นต่างชาติเขาพยายามบอกให้เราดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ทำให้ เราฉี่ออกเยอะ นำความร้อนจากร่างกายของตัวเองเข้าห้องน้ำแล้วก็ออกเยอะๆค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เวลาทานก็ทานของร้อนๆนะคะ พี่จูนก็ทานแต่พวกไข่ต้มไข่ตุ๋นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโจ๊กนะคะ ทุกคนสั่งโจ๊กมาค่ะ เป็นโจ๊กนะคะ โจ๊กแบบ ไม่มีส่วนผสมที่ทำให้ไอนะคะ ไม่มีส่วนผสมที่ทำให้มันระคายคอนะคะ เพราะไปเพิ่ม ให้เราไอ แล้วก็ทำให้เราไอเยอะๆ แล้วทำให้ คอเราเป็นแผลนะคะ ก็ไม่ต้องผสมอะไรเยอะนะคะ โจ๊กนุ่มๆนะคะ โจ๊กไม่มีผักไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวหรือเป็นพวก นี่นะคะ พวกก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะ แล้วก็มีน้ำค่ะ ทานของที่เป็นน้ำเยอะๆค่ะ จะทำให้ร่างกายอุณหภูมิร่างกายปรับนะคะ พี่ June ก็พยายามดูแลตัวเองอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอาการเป็นยังไงนะคะ พี่ June จะมาแจ้งอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะ ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง คือไม่เคยเจอนะคะโควิด-19 ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็น แต่ตัวเองก็เป็นนะคะทุกคน ดังนั้นก็คือว่าให้ตั้งสติแล้วก็ให้ดูแลตัวเองดีๆนะคะ อย่าไปตื่นตระหนกกับ เชื้อนะคะ ว่าโอ้ยฉันต้องไปโรงพยาบาลต้องตีโพยตีพายต้องนู่นต้องนั่นต้องนี่นะคะ ตราบใดที่ เราดูแลตัวเองได้นะคะ มันก็ไม่มีอะไรร้ายแรงนะคะ เดี๋ยวพี่ June จะมา บอกอาการคร่าวๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันที่ 5 วันที่ 6 วันนี้วันที่ 4 แล้วนะคะ เดี๋ยวคอยอีกวันหรือ2วันพี่ June ก็จะมา คุยถึงอาการของพี่ June อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ